มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
เฮ้ย
ขอเสียงหน่อย
จงสิโรราพลังแห่งการทำลาย ลงโทษประหาร ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ ความมืดอันเปล่งประกาย
ขอเสียงหน่อย
จ้า สำเร็จ
จงสิโรราพลังแห่งการทำลาย ลงโทษประหาร
เฮ้ย
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
คืนนี้ต้องฉลองด้วยเหล้ารัม